โอเค
มันหิ้วกระเป๋า
วิดีโอ
หิ้วกระเป๋ามัน ผู้ชายหิ้วกระเป๋ามาวางไว้
วิดีโอไว้ เดี๋ยวอัดอีกทีก็ตอนมันขี่มอเตอร์ไซค์มากัน
แล้วก็ไล่ไปข้างหน้าเนาะ
ซูมเข้าไปชัดๆโอเค
อันนี้คือถ่ายมาจอดแล้วมาเอาของที่วางไว้กระเป๋าอะนะแฟนมันก็ไปหยิบแล้ว หยิบปั๊บ ขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ มีผู้หญิงเดินมาคนนึง มีรถเก๋งออกไปอีก
รถคันนี้เป็นกล้อง รถคันนี้มีกล้อง รถคันออกเนี่ย
กล้องหน้า
กล้องหน้า
เขาถ่ายในวิดีโอ
เนี่ย
น่าจะทันอยู่เว้ยทันรถเก๋งคันเนี้ย
เออ
ถ้าเขามีกล้องหน้านะ
พี่ผมรู้ยัง
มันน่าถุงตังเหลืองที่ไปหมดเลยกูวางไว้ตรงนี้
นี่ครับโดนงัด เนี่ยงัดออกมาหมดเลยฮะ
อืม ของห้องเดิมเขาเนี่ยของเจ้าของเดิมเขา
มันเปลี่ยนลูกบิดจะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าห้อง เก็บหมดแล้วครับพี่ เก็บหมดแล้ว
อืม
จะหยิบทีวีไปแต่ว่าเอาไปไม่ได้
อืม
ตัวนี้ครับ
อันนี้รอยจะหยิบมันนะ
ใช่ แต่ว่ามันมีสายอะไรเงี้ยก็เลยดึงไปไม่ออกพวก ชุดตรงนี้ครับเนี่ย
อันนี้โดนรื้อค้นหมดเลย
ทั้งหมด ใช่แต่มีเงินที่เก็บอยู่อ่ะอยู่แถวเนี้ยด้วย แล้ว
กล้องเป็นกล้องเลย
กล้อง อะไรนะ กล้องเป็นเหมือนอะไรนะ ตรงนี้ด้วยครับเนี่ยตรงนี้ก็หมดเลย
อันนี้โดนรื้อค้นหมดเลยเนี่ยเราเก็บหมดแล้วใช่ไหม
ใช่นี่เก็บหมดแล้วครับเมื่อคืนโห โดนไปด้วย ตังอีก5,000 กว่าบาทที่เป็นเก็บแบงก์เก่าๆไว้ด้วยนะรวมแล้ว
ข้างบนเป็นชั้นอะไรชั้นพระเหรอ
ใช่เนี่ย
ไม่เหลือเลย
มันเหลือสององค์กันอะ เอา ตู้นี้ก็เปิด ตู้นี้ก็รื้อ
นี่โดนรื้อหมดเลย
ครับเนี่ยรื้อวางแบบ รื้อเปิดไปอย่างงี้ด้วยตอนแรกนะ
อืม
แล้วก็พวก เบอร์สมุดบัญชีอะไรก็เกลื่อนอยู่ตรงเนี้ยที่ในรูปที่ถ่าย
ตามภาพเลยนะ
ใช่ครับ ก็โดนเอาไปหมดเลย
เหรอ
ใช่ที่สะสมไว้ แล้วก็เป๋าไอ้ที่ว่ามันแพงอ่ะ2,000 กว่าบาท
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยครับว่าที่ห้องพี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับก็คือกลับมาวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25
ครับ
ประมาณ 6 โมง
ครับ
6 โมงเกือบ6 โมงครึ่งกันนะฮะ พอแฟนกลับมาถึงก่อนแต่ผมว่ากลับมาทีหลัง ก็คือแฟนเปิดมา ห้องมาก็เอ้ย ไอ้ตรงที่ล็อกเนี่ยผิดสังเกตแล้วทำไมมันอยู่ดีมันหักไปไงไอ้ตัวนั้นอะ ก็เลยไขห้องเข้ามาโอ้โหข้างในก็เละเทะหมดเลยเกลื่อนอย่างที่เห็นตามภาพนะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ ตกใจก็รู้แล้วว่าโดนงัดก็เลย ไปตามพี่รปภให้มาดู ว่า เขาก็มาก็ไป ดูกล้องแต่กล้องอ่ะเขาบอกว่าคืออาทรเนี่ยมันเสียดูไม่ได้
ครับ
แต่มันมีกล้องวงจรปิด ของพี่คือเป็นส่วนตัวกล้องส่วนตัวมาติดกันเองแต่ละห้องอ่ะแต่ห้องผมไม่มี
ครับ ครับ
ก็เลยไปขอพี่เขาดูก็ได้ภาพคนร้ายนะครับที่ว่า กำลังขนของลงแล้วก็ถือกระเป๋าของแฟนผมอ่ะ เขาจำได้ครับว่าใบนั้นสองสามใบอ่ะเขาถือลงไปก็จำได้เลย
ครับ
แต่ทะเบียนรถน่ะมันส่องไม่เห็นตอนนี้คือจะขอ ของพี่จ่าที่เป็นทหารอยู่ตึกตรงข้ามนะฮะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือแจ้งตำรวจอะไรไว้หมดแล้วครับที่สภ.บางศรีเมือง
ครับแล้วคนร้ายแต่งกายยังไงครับ
ครับตอน ในรูปก็คือว่าน่าจะเป็นเสื้อคลุมหมดเลยนะ
ครับ
เหมือนเสื้อแขนยาวอะ
ครับ
ปกปิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแมสใส่หมวก ก็ไม่เห็นหน้าแล้วก็มากับแฟนเห็นว่าไปจอดรถอยู่ข้างล่าง
ครับ
พอดีพอเดินในกรรมเห็นกล้องวงจรปิดที่เขาส่งให้ดูนะ ก็คือเดินออกไปแล้วก็เอาของเนี่ยไปวางแล้วก็ เดินไปเหมือนว่าไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่เราจอดรออยู่อีกตึกหนึ่ง
ครับ
แล้วจากเห็นขี่ออกไปน่ะมีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วยคนหนึ่ง
อืม
ก็ไป
แล้วทรัพย์สินของเราที่สูญหายไปมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ มีกล้อง โอลิปัส ตัวนี้ก็ 18,000 แล้วก็กระเป๋า
ครับ
ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจเขา ผู้ปกครองเขาซื้อมาให้แฟน
ครับ
ที่อังกฤษใบละ 2,000 ก็3 ใบ
ครับ
และเงินสดอีกก็เกือบ 5,000
ครับ
แล้วก็ พระนี่ก็หายไป3 องค์ข้างบน
ครับ
แล้วทีวีดีนะโชคดีที่เอาไปไม่ได้ครับทีวีแล้วก็ตู้เย็นก็ ไม่ได้โดนรื้อค้นอะไร ก็เหลือที่ก็คือพวก เหมือนว่าจะหาของพวกอะไรเงี้ยพวกมีค่าอะไรแต่ว่าพอดีแฟนเขาก็เป็นคนรอบคอบนิดนึงว่าเอาของมีค่าติดตัวไปด้วย <laughs> แต่ทิ้งไว้เป็น พวกเงินสะสมอะไรเงี้ยครับก็คือจะเก็บไว้ที่นี่
ทรัพย์สินทั้งหมดที่สูญหายไปในประมาณเท่าไหร่
ก็18,000กล้องกระเป๋า6,000 6,000แล้วก็ เงินอีกเกือบ5,000ก็ตีไปก็ประมาณ เท่าไหร่อะ เกือบ30,000กว่า20,000กว่าบาท30,000เกือบ30,000นะครับ
ครับแล้วจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นหน้าคนร้ายเนี่ยพอเคยเห็นหน้ามาก่อนไหม
เออไม่เคยเลยครับเพราะว่าปกติผมก็ไปทำงานเนี่ยก็คือ ถ้าไม่มีแบบว่าไงก็คือถ้ามีงานก็จะมานอนที่นี่ แต่ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่ที่บ้านนครปฐม
ครับ
ก็คือไม่เคยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในห้องก็คือไปงานก็คือไปเลยไม่ได้ค่อยสุงสิงกับใครที่นี่เท่าไหร่
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากถึงคนร้ายหน่อย
ก็บอกว่าอย่าหาทำเลยครับแบบนี้เพราะว่ามันไม่ดีต่อตัวเองนะครับเพราะว่าโดนจับไปก็ไม่คุ้มก็ได้ทรัพย์สินไปแค่นี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ แต่เราก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ก็คือแต่อยากให้ไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นครับเพราะว่าดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็คือใจเย็นมากปกติถ้าคนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วงัดอย่างเงี้ยมันผมว่ามัน ไม่น่าจะแบบต้องรีบลนๆใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนมืออาชีพเลยใจเย็นเหมือนรอและกรงเหล็กเนี่ย ประตูล็อกสองชั้น สามารถงัดได้เข้ามานี่คือแบบเก่งมากนะ <laughs> สองชั้นอ่ะ ผมก็เลยไม่ธรรมดาแน่คนนี้ก็คืออาจจะเป็นแบบ ตะเวนไปเรื่อยๆหรือไปตามหมู่บ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดเอาเองนะประมาณเนี้ยครับ
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากถึงเจ้าที่ตำรวจหน่อยครับ
ก็อยากให้ดำเนินการ จับตัวมาเร็วๆครับจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่นอีกครับ
ครับแล้วที่นี่มีทรัพย์สินของหายบ่อยไหม
ก็เห็นทางนิติบุคคลหรือรปภเขาพี่รปภเขาจะบอกว่า มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ไปเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ยหายบ่อยที่เนี่ยแต่ว่า เราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าที่เนี่ยมันหมู่มากนะคนหมู่มากมากหน้าหลายตาเราก็ไม่รู้หรอกใครมามั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย ก็คือมาเช่ามาอยู่มาอะไรเงี้ยมาซื้อมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
ที่ผมสงสัยคือหมายความว่าที่อยู่ที่เนี่ยครับเขาบอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์งัดห้อง นี่เนี่ยเป็นครั้งแรก
อืม
ห้องแล้วก็บนห้องผมเนี่ย <laughs> ก็เลยงงปกติถ้าลักรถอะไรเงี้ยตำรวจบอกว่าปกติ
ครับ
ที่จะมีบ่อยก็มีตำรวจเขาก็จะประชาสัมพันธ์ติดสติกเกอร์ว่ารถระวังรถหายล็อกให้ดีอะไรเงี้ยเราก็เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ไม่เคยไม่คิดว่าจะมางัดห้องแบบนี้เลย
ครับ